โอ้ ข้าไปซ่อนกันเด้อ
อ๋อ ต้องไปเตื้อสู
หยัง
ขอเอาเยี่ยวไปส่งอนามัยหื้อกำ
โอ้ ก็คนจะไปซ่อนนี่ ฝนตกแล้วป๋ามันขึ้น
โอ้ กำเดียวก่อน เนี่ย หมอเปิ้นนัดแล้ววันเนี้ย เปิ้นหื้อเอาเยี่ยวไปตรวจ
เออ นั่น
ข้าอุตส่าห์เยี่ยวใส่เนี่ย ขวดนี่ละอะ
ของข้าโตยลูก
เออ นั่นกะ นี่ของข้า
สองคนเฮา
เออ
ก็ดีเหมือนกันนะ ตรวจสุขภาพเนาะ เออ เออ ไปก็ได้
เออ เฮ้ย ไป
เนาะ สูก็ยังบ่ไปอ่ะ
โอ้ ก็มันก๋านสะปะอยู่ดู
เออ เออ เออ
เนาะ
โอ้ ป้อหนานมาน่ะ ป้อหนาน โอ้ อย่างใดน่ะพอ
โอ้
ฝนตกก็ว่าเตียวคนเฒ่านี่มาให้ ฮะ
คนตึงเห็นเนี่ย โอ้
นี่หยังน่ะ
ตอนเนี้ยจะไปอนามัยเนี่ย
จะไปไหนเหรอ
อนามัย
อ๋อ เอาเยี่ยวไปส่ง
เออ นั่นเนาะ ไปกั๋นแล้วกะ
โอ้ ก่ำลังจะหื้ออันผู้ขวัญไป
เออ
อ่ะ ขอฝากหน่อยได้ป่ะ
โอ้ อย่างมาฝากกั๋นไป
แล้วเขียนจื้อไว้ล่ะ
เขียนแล้วรู้เนี่ย เนี่ย เขียนละ เรียบร้อยแล้วเนี่ย เนี่ย เนี่ย
โอ้ นักขนาดนั้นเลยกะ
ป้อหนานยังไปคนเดียว
บอกว่าเยี่ยวโคไปเนี่ยกะ
โอ้ ยังไปคนเดียว
ฮะ
ยังไปคนเดียว
ขอฝนตกเนี่ย ลุงไปฝากไปได้ป่ะ
ได้ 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 ได้
เออ ฝากกั๋นไปกะ
บอกกั๋นเนี่ย
โอ้ มาเยี่ยวนักเตะนักว่า
เออ เผื่อไปหากาดเตือน ไปตรวจหั้นตรวจนี่ โอ้โห
เออ มีนี่ละ
เออ อันนั้นของเฮา นี่ของ
ของลุงเขายังมีน้อยเดียว
นะ
เปิ้นเป๋นเจ้านักขนาดนั้น
เดี๋ยวผมเอาไปหื้ออันหมอแล้ว เดี๋ยวผมปิ๊กมาจะไปซ่อน เขาไปซ่อนป๋าเนาะ ป้อหนานเนาะ เขาว่าป๋าขึ้นนี่นะ
อ๋อ เออ เออ ฝนตกน้ำนอง
หนังอ้วนเนี่ยผมนี่ดำ
เออ
เข้าใจ๋มานะ
เหมือน เหมือน โอ้โห เออ แน่นเต๊อะ โอ้ เยี่ยวปูหนานตก โอ้โห เยี่ยวปูหนานคว่ำหมด <laughs> เอ๊ะ โอ้ย ปูหนานก็ได้ เยี่ยวฝาก็บ่ปิด เอาละเว้ย เป๋นโต้ษละกั๋นเนี่ย โอ้โห เอ้ย ฝาก็ปิดบ่แน่น
ไอ้ขวัญนี่หยังน่ะ
ฮะ
นี่หยังน่ะ
อันพอดีไอ้จะเอาเยี่ยวไปอนามัย
โอ้ แล้วหยังมันตากฝน
มันคว่ำ
เอ้า
เยี่ยวปูหนาน
อ๋อ ก็แล้วลุงหนานนี่บ่เอาไปคนเดียว
มันฝากไอ้มาแล้วมันปิดฝาบ่แน่น คว่ำหมด
เอ๊ะ เหม็นเนี่ย โอ้
กุ้ง กุ้ง
เยี่ยวคนแก่มันมากินเนี่ย
ไอ้ขอยัง
ขอหยัง
ขอตั๋วเยี่ยวเสียนี่ไอ้กำ
ว่าไปแล้วมันก็ของคนใดคนนั้นไก่ขวัญ
เยี่ยวใส่กำ
โอ้ มันบ่ใจ้มีห้องนงห้องน้ำเห็นเนี่ย
ใต้ต้นกล้วยหั้น
ต๋ามา
อ่ะ ฝนมันตก
โอ้ เหม็นบ่เว้ย
ฝนตก ไอ้ขี้คร้านปิ๊กเมือหาปูหนาน มันไก๋ป้ามาจัดไก๋แล้ว
เอาใส่ถุงให้
เยี่ยวใส่นี่ไอ้กำ ปุ้น ใต้ต้นกล้วยปุ้นเนอะ
โอ้ เป๋นเวียกเป๋นก๋านปูหนานนี่ปะ
กำเดียวบ่ได้กุ้ง ขอกำเต๊อะ เอาละ เออ ยังแปนหน่อย โอ้ ถ้าบ่ได้น้องกุ้งนี่ แย่นะ เดี๋ยวอ้ายจะโดนป้อหนานด่า เมียอ้ายจะด่าแหม นั่นแหละ เยี่ยวสาวนี่ขาวดะ
เออ ขาวเนาะ เออ เข้าใจ๋ไป เข้าใจ๋ไป ฝนตกเนี่ย
ครับ หอมเฮ้ย
อ๋อ เขียนตี้เนี่ยป่ะ
เอาละ ขอบคุณนักๆ เน่อ
เจ้า
แล้วจะไปไหนเดี๋ยวนี้
จะไปผ่อผักสักหน่อยก่อน
อ๋อ
มาแกงแลงนี่
ครับ จ้วยบ่ ก็รถอ้ายไปก็ได้นะ
โอ้ ไปเต๊อะ ไปเต๊อะ อย่ากลัวคน
ขอบคุณนักๆ เน่อ
ไปเลย
ขอบคุณสำหรับเยี่ยวขวดนี้
ไปเน่อ
ได้เยี่ยวแล้ว ได้เยี่ยวแล้ว ฉันได้เยี่ยวแล้ว ฉันได้เยี่ยวแล้ว
โอ้ สู ป้อหลวงเปิ้นประกาศเหรอ ว่าจะมีกิ๋นสลาก ใจ้ว่าวัดบ้านเฮาปี๋นี้
เปิ้นเอาต้นเหรอกะ
แม่น เดี๋ยวจะลงประชุมกั๋นกำว่าจะเป๋นสลากเส้นได้อย่างไรนู่นเนาะ
อ๋อ กะ ขายห้อยขายหูที่ไหนขาย
โห
อะหยังอะ ป้อหนาน
ป้อหนาน
เป๋นหยัง เดี๋ยว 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 หยังมา
มานี่ก่อน มานี่ก่อน
ใจ๋เย็น ใจ๋เย็นป้อหนาน หยัง อึก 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 หืม หันหยัง
หยังป้อหนาน โอ้ ไอ้เหี้ย หยังป้อหนาน เดี๋ยว ใจ๋เย็น
เดี๋ยว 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 ป้อหนานตั้งสติ ป้อหนานเป๋นอะหยัง บ่าเดี่ยวนี้สะอื้นสะอื้น
เร็วนี่นะ
เออ
ผลเยี่ยววันนั้นน่ะ
โอ้ เยี่ยงน่ะ
ออกมาแล้วมันก็โอ้
อ๋อ
แม่น แม่น เขาออกพร้อมกั๋นเนี่ย ออกพร้อมกั๋นเนี่ย
ป้อหนานเป๋นหยัง
เบาหวานกะ
ใจ้
โอ้ นั่น
อะหยังน่ะ เป๋นไตเหรอกะ ไห้แต๊ไห้ว่า
เป๋นไตก็
ใจ้
อันก็เป๋นไขมันหยังก็
เออ บ่เป๋น
โอ้ ก็แล้วไห้มาหยัง
โอ้ หยังน่ะ
ก็หมอน่ะมันบอก
บอกว่าใด
ว่าป้อหนานต๊องว่ะ ต๊องได้ 2 เดือนละ
ต๊องได้ 2 เดือน
ป้อหนาน โอ้ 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 ป้อหนาน
มัน
สู มันต๊องได้อย่างใด ป้อหนานเปิ้นเป๋นผู้จาย
ก็นั่นเนาะ โอ้ย พูดถึงไหน อายถึงนั่นเลย
นะ ยังไง
นะ เดี๋ยวนี้มันเข้าฮูใด มันยังมาต๊องเออ
บอกเดี๋ยวนะ ป้อหนาน ป้อหนาน
ใจเย็นๆ
ใจเย็น
ใจเย็นนะ
นะ แล้วบ่าเดี่ยวนี้ป้อหนานจะไปไหน บ่าเดี่ยวนี้ไห้มันน่ะ
ก็ว่าจะไปบ้านอนามัย
ไปหาหมอครับเนาะ
ไปบ้านหมอ
ไปแจ้ง
อนามัย
ไปอนามัย
โอ้ เออ ป้อหนานใจ๋เย็นๆ คือว่าไห้แน่ๆ ป้อมันเป๋นใผเจ้าอ่ะ
ก่อนนะ
โอ้
โห ป้อหนาน
ป้อหนาน
ไปอู้กับหมอ
ไปหาหมอก่อนปะ
ไปถามกั๋นดีๆ
อันป้อหนานไปหาหมอไปถามดีๆ
เดี๋ยวหนานจะไปหาหมอก่อน
เออ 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 นะ ว่านะ ป้อหนานใจ๋เย็นๆ ตั้งสตินะ ป้อหนาน ค่อยๆ ไปเนอะ โอ้ย ตายแล้วป้อหนานเฮ้ย
ให้แตะให้ว่าไป
โอ้โห โอ้โห ตายแล้ว ตายแล้ว
โอ้โห ไปได้เอ็นดูล่ะ
บ่าเดี่ยวนี้ถ้าต๊องแต๊มันเข้าฮูใดบ่าเดี่ยวเนี้ย
จะไปฮู้จะใด
ฮะ
ขวัญ
ฮะ
บ่ฮู้เด้อ
ฮู้หยัง
อ้ายก็หา
ฮู้หยังบ่าเดี่ยวนี้สุเขา
อ๋อ บ่มีหยัง ลุง
ฮะ ฮะ
ลุง
หยัง
บ่ฮู้เรื่องเด้อ
สงสัยอะก่ะ
หยัง สงสัยหยัง
อ๋อ อ๋อ บ่มีหยัง สงสัยกุ้ง กุ้งถ้าจะเอาป้อหนานต๊อง
ฮะ ว่าไปเลย
กุ้งถ้าจะเอาป้อหนานต๊อง
มันต้องกุ้งต๊องกับบ่ใจ้ป้อหนานต๊อง มันคนละคนกั๋นละ โอ้ ป้อหนาน ตายแล้วป้อหนาน ใจ๋เย็นๆ นะป้อหนานเนอะ โอ้ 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 ขี้น้ำ
ฮู้เรื่องเนอะ
โอ้โห ฮู้เรื่อง
บรรยากาศฝนตกแหมละสู
เมื่อใดมันจะแยงน่ะฝนน่ะ น้ำท่วมทั่วบ้านทั่วจอง หอมน้ำท่วมบ้านเปิ้นก็เป๋นตี้เอ็นดูแต๊
ฝนตกอย่างดีฮะ
ถ้ามาถามอะ อู้ก้วยก็บ่เป๋นเรื่อง มาหาหัวใจ๋
ได้อยู่ แก้มือใหม่
โอ้ มีหมาอยู่ก่อนี่
เออ นั่น
อ๋อ นะ มีกะ ก็มาเลย
ก็มีแหละ หมามีนี่ โอ้ หมามีนี่วะ คนมีนี่แล้วบ่หันกะ
ก็หันนะกะ ลุง หยังกั๋นนี่
ก็ไปตอนนี้หยังก่ำลังจะเยียะป้อหนานมาเหีย โอ้โห
อู้ หยังนะสู
ไหนๆ บ่าเดี่ยวนี้ว่างก่อ
หยังไว้นั้น
ก็อันวันหน้ากะ ว่าบ่าเดี่ยวเนี่ย ตี้วันนั้นน่ะ ตี้วันนั้นน่ะ บ่าเดี่ยวนี้ใค่ฮู้ ใค่ฮู้เรื่องฮู้ราวอะหยัง และอันว่าจะจวนลุงไปส่ง
ไปส่งไปไหน
ก็ไปโฮงยาแม่และเด็กอะ
โฮงยาแม่และเด็ก
ไปหยัง
ไปฝากต๊อง
ฮะ
จะไปฝากต๊อง
หนาน
ไปฝากต๊อง
หนาน จะไปว่าไปเลย
เออ
ฝนตกจิจิจิเนี่ยมันยางมันจะคึดจะจากั๋นน่ะ
โอ้
นะ
มัน อู้ หยัง
คือผลมันออกมาอย่างอั้น ป้อหนานก็ต้องกั๋วมันก็
ก็แต๊กะ
เออ อยู่คนเดียวเป๋นป้อจายแล้วต๊อง มันก็คึดอะกะ
เออ แม่นนะ
นะ เอ๊ะ
แล้วจะ บ่าเดี่ยวนี้สรุปก็คือจะไปหาหมอน่ะ จะไปตรวจแหมกำกะ
จะไปตรวจไปเช็คผ่อ ไปลวดเฮาไปฝากต๊องนะกะ
โอ้ ลวดฝากต๊อง
เออ
จะได้ไปออกรายการ
ก็ถ้ามันต้อง
นะ จะได้ไปออกรายการโหนกระแสแล้วกั๋นนะ
โอ้ ฮะ ป้อจายต๊องอะ มาคึดมาจานะคะ ว่ามดลูกมันจะมี
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่ใหญ่น่ะ ฮะ เอาใหญ่
มันเป๋นเรื่องใหญ่โตมโหฬารแล้วบ่าเดี่ยวเนี่ย
โอ้
แล้วบ่าเดี่ยวนี้สูไปจ้วยไปส่งได้กะ
จะขอสารภาพ อ๋อ เรื่องมันใหญ่ปานนั้น
อะหยังสารภาพ สารภาพเป๋นหยังหมอ
เรื่องหยังเดี๋ยวนี้
ก็เรื่องเยี่ยวป้อหนานตี้ว่ามีต๊องเนี่ยกะ
เรื่องอะหยังอะ
คือความจริงอะ วันนั้นน่ะตี้เอาไปน่ะ ข้าเอาเยี่ยวป้อหนานไปคว่ำ
เออ นั่น
หา
เออ
แล้วมันหยังใหญ่
ก็เยี่ยวป้อหนานไปคว่ำ
ไม่ใช่ใดน่ะ
จะปิ๊กมาเอาใหม่ก็กั๋วเป๋นโต้ษ
เออ
กั๋วสูด่า กั๋วป้อหนานเดือด
นี่ไง
เออ
ไปปะใส่กุ้งพอดี
แล้วยังไง
ก็ขอเยี่ยวกุ้งนะก้า ขอเยี่ยวกุ้งแล้วก็ข้าก็เอาไปส่งแตนเนี่ย
เนี่ย
เฮ้ย
กุ้ง เดี๋ยวนี้
กุ้งมีต๊อง
ไอ้กุ้งกับต๊องอะ
เออ
โอ้
เนี่ย
ฮะ
แล้วก็บ่าเดี่ยวเนี่ย มันบ่ใจ้มีผัว
เออ
แล้วตี้แน่ๆ อีกุ้งต๊องกับใผ
หั้น
ข้า ไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยว ข้าจะบอกว่า ข้าก็บ่ฮู้เรื่อง มันเป๋นความผิดของข้า ตี้เอาเยี่ยวน้องกุ้งไปอะ
เอ้า นั้น แล้วบ่าเดี่ยวนี้กุ้งต๊องกับใผบ่าเดี่ยวนี้
แล้วมันฮู้อะนะ
แล้วมันฮู้ตั๋วมันก่อ
มันไปฮู้จะได
ฮะ เอา
เอาละ ดังทั่วบ้านแน่ บ่ใจ้แค่ทั่วบ้านนะ ทั่วตำบล อำเภอแน่ อีกุ้ง บ่าเดี่ยวนี้มันไปนอนหาว่าละนะ
กุ้งไทยรัฐมีต๊อง
มันต้องฮู้แกว่าป้อมันเป๋นใผ บ่าเดี่ยวนี้ต้องไปถามมัน
เฮาต้องอู้มันอย่างใดดีน่ะ
ไปถามมันนะกะ อู้มันน่ะ ตกลงว่ามึงต๊องกับใผ มันต้องฮู้กะ เปิ้นมานอนตวยบ่ฮู้ได้อย่างใด ไป บ่าเดี่ยวนี้บ่ต้องไปแล้ว โฮงยงโฮงยา
เฮ้ย กุ้งมาแล้ว
โอ้ หา ถามเลย ถามเลย
กุ้ง มานี่
อะหยังปี้
อะหยัง มานี่ก่อน
พ่อมีนี่หมด ป้อหนานก็มีนี่
มา มา
บ่าเดี่ยวนี้นะ ตั๋วนี่นะ ใหญ่น่ะ
อะหยังมาแป๋งหน้าเข่งติ๊งๆ ป้อหนาน
โอ้ ก็ไม่มีเรื่องนะกะ ก็ตั๋วนะกะ
อะหยัง
ก็บ่าเดี่ยวเนี่ยตั๋วนะกะต๊องอะ
โอ้ ป้อหนานว่าหยังก็บ่
ตั๋วนะกะต๊อง
เออ มันยังใหญ่
ป้อหนาน อ่ะ เอากำตี้ไหนมาว่า เออ หันอี้นะ ก็ได้หมู่เดียวกั๋น จะไหม้ปากหัวป้อเน่อ
ก็ถ้ามันบ่เป๋นจริงแล้วป้อหนานมันจะเอาตี้ไหนมาว่า แล้วบ่าเดี่ยวเนี่ยตั๋วเนี่ย
ใผเป๋นคนว่า
อีลุงบอก ลุงบอกว่าวันนั้นมันจะเยี่ยวเฮา มันไปเยี่ยวตั๋ว
เยี่ยวตั๋ว
โอ้
อ้ายอู้ฟัง
ฮะ
วันตี้ไปตรวจเยี่ยวอะ ตี้อ้ายเอาเยี่ยวตั๋วไปตรวจอะ ผลเยี่ยวออกมาแล้ว
ว่าไง
ต๊องได้ 2 เดือน
2 เดือน
ตั๋วไปอยู่กับใผ ไปนอนตวยใผ ฮะ บ่าเดี่ยวนี้เป๋นแม่ญิงอย่างใหญ่ ฮะ อายก่อ เออ
เขามานอนตวยก้าป้า บ่ใจ้มันไปนอนตวยเปิ้นก้า
สุมาเต๊อะ สุมาเต๊อะป้อหนาน
อะหยัง
สุมาเต๊อะปี้ น้องก็บ่กึ๊ดเนาะ ว่าเรื่องมันจะใหญ่โต เยียะหื้อป้อหนานกึ๊ดนัก
ก็แน่นะ
แล้วก็บ่าเดี่ยวนี้ตั๋วสรุปอย่างใด ตั๋วไปต๊องกับใผ ฮะ
สารภาพมาเต๊อะ
ข้าได้ผัวยังบ่บอก อยู่ๆ ไปนอนตวยเปิ้นอี้ได้อย่างใดอะ
น้องก็บ่จ้างจะว่าใดเฮ้ย
แล้วบ่าเดี่ยวเนี่ยต๊องละฮะ
เรื่องต๊องอะ
เออ
ไอ้ขวัญ
ฮะ บ่าเดี่ยวนี้สูกับอีกุ้ง ฮะ ไอ้กุ้ง
โอ้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน ฟังก่อน ไอ้ขวัญ ปี้ มาเต๊อะ สารภาพ ตี้ว่าต๊องน่ะ
สรุปใหญ่
ตี้ว่าเยี่ยวไปตรวจนั่นนะ
เออ
มันบ่ใจ้เยี่ยวน้อง
ก็อ้ายเอาเยี่ยวตั๋วลู
มันไปใจ้ตี้ไหน วันนั้นห้องน้ำมันบ่ใจ้มีแล้ว ฝนตกตึกๆ เหีย
แล้วตั๋วจะได้อ่ะ
ไปเอาเยี่ยวงัวลุงคำก๋างโต้งฮะกะแม่
หา
เอาเยี่ยวงัวมาใส่ บ่ใจ้เยี่ยวตั๋วสักกำ
โอ้ นั่น เอาปี้หนานบ่ได้กิ๋นบ่ได้นอน
ป้อเป๋นย่องเป๋นหอม กิ๋นป้อบ่ลำ
ป้อจะเป๋นเดือนนะ
หลับก็ป้อบ่ได้หลับ
น้ำหนักจะบ่ลด
เฮาก็ตึงว่าน่ะ ก็มันเป๋นป้อจายมันจะต๊องได้อย่างใด
นั่นบ่าเดี่ยวนี้จะไปไหนอ๋อ
ปิ๊กบ้านละกะ
โอ้ แล้วกำไหนจะไปไหนอ่ะ
ไปฝากต๊อง ไปเช็คผ่อเนี่ย
โอ้ ดีนะ
นี่
ดีนะตี้มันบ่ต๊องนะ
เออ
เออ จะไปต๊องกับใผอ่ะ ฮับต๊องแล้วใผจะฮับเป๋นป้อ
แล้วน่ากะ
อ้ายน่ะก็จะฮับอ่ะ
ฮะ เดี๋ยวเต๊อะ เดี๋ยวเต๊อะ
สรุปแล้วก็บ่ใจ้เยี่ยวน้องกุ้งสักกำ
ใจ้
น้องกุ้งก็บ่ต๊องสักกำ
เออ จบข่าว
เออเว้ย
โอ้
เออ นั่น
เอาเรื่องน้อยแต่เอี้ยก๋ายเป๋นยาว
โอ้ ก็ตกให้ไปเซาะลาบ
โอ้
ลาบกิ๋นนี่
ฮะ จะกิ๋นลาบ
ป้อหนานจะไปไหน
ปี้หนานจะกิ๋นลาบ
ป้อหนานจะไปไหน
ก็ไปลาบกิ๋น
โอ้ เอ้แหละ ป้อหนานดีใจ๋เฮ้ย
กุ้งเป๋นเหตุ เป๋นว่าเอาป้อหนานเฮาบ่ได้กิ๋นข้าว บ่ได้หลับดีนอนดี แล้วเฮาอะ เดี๋ยวนี้เฮากิ๋นหยังน่ะ
ทีแรกข้าก็ดีใจ๋หน้อยว่ากุ้งต๊องนี่เนาะ ถ้ามีใผฮับเหลือแฮงข้าก็จะฮับไง
เออ นั่นกะ เลี้ยงตั๋วเก่าหื้อกุ้มก่อน